พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 34 บันทึกว่า ฝ่ายพระเยซูจึงทรงอธิษฐานว่า โอ้พระบิดาเจ้าข้า ขอโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ข้อคิดจากพระวจนะ พระเยซูแบบอย่างของการให้อภัย 1. อภัยตลอดชีวิต จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ไม่ใช่โกรธตลอดชีวิตแล้วมาอภัยตอนใกล้ตาย ทำไมเราต้องอโหสิให้กันตอนตาย ในเมื่อเราสามารถอโหสิให้กันตอนเป็นอยู่ก็ได้ 2. ขอให้พระบิดายกโทษคนที่ทำผิด การให้อภัยที่แท้จริงคือการที่เราสามารถอธิษฐานเผื่อคนนั้นได้ด้วยความเต็มใจ 3. อภัยให้กับคนที่ทำผิดทุกกรณี ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว สำนึกหรือไม่สำนึกก็ตาม 4. เมื่อมีคนทำผิดต่อเรา หน้าที่ของเราคือให้อภัย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ